ล้านไม่เห็นไปไหนเลยครับรอเราทุกแยก รถญี่ปุ่นก็ใช้ได้ผมก็ขับอยู่อาจจะมีบางรุ่นนะฟังชื่อไม่ค่อยน่าใช้เช่นโตโยต้าอันติดเงี้ย เหมือนคันเล็กไหมอันติด ทำไมเขาไปตั้งอันเบลเลอร์ว่าขับสบายๆชื่อมีผลกับความรู้สึกเราจริงๆนะฮะเรื่องสินค้าเนี่ยตอนนี้รณรงค์ให้ผู้ชายไทยยืดอกพกถุงผู้ชายไทยก็พยายามใช้ครับมีถุงยางอนามัยบางยี่ห้อฟังชื่อไม่ค่อยน่าใช้ครับยี่ห้อ ดูเล็ก หยิบมาดูเล็กดูเล็กดูเล็กดูถูกเกินไปหน่อยแล้ว บางคนต้องใช้ดูโอ้มันดีขึ้นนะ ไม่ได้มีอะไรดีกว่าเดิมครับแต่ชื่อมันดีนะใช่ไหม ฉะนั้นประหยัดไว้ดีกว่าไหมฮะกินข้าวไม่หมดห่อกลับบ้านเดี๋ยวท่านหิวเนี่ยก่อนเข้าบ้านนะฮะแหมกินข้าวกับครอบครัวซะหน่อยสั่งมาเต็มโต๊ะไปกับเพื่อนสองคน กินไม่หมดห่อกลับบ้านครับบางคนเธอไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยเรื่องมากแค่นี้เองโอ้ยอะไรเดี๋ยวจะหาว่าเรางกอะไรก็ได้ของเราซื้องกได้ไงอ่ะ วันหลังท่านไม่ต้องอายนะสั่งเลยครับน้องห่อให้ด้วย ถ้าเขินก็บอกสักนิดจะไปให้หมา ขอน้ำจิ้มเลยนะ หมาบ้านเรากินน้ำจิ้มคิดดูก็แล้วกัน วันไหนคนที่บ้านมากินกันครบบ่อยเดินมาเช็ควินอันนี้ไม่ฝากหมาแล้วครับไม่เป็นไรหมามาเองมาทั้งบ้านเลยสบายใจนึกออกไหมฮะ เงินเนี่ยท่านต้องประหยัด ท่านมีก็ใช้นะอันนี้ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ในนี้คนมีตังค์เยอะเดี๋ยวมาบอกถ้ามีท่านใช้ไปเลยครับเพราะสินค้าที่สำหรับคนมีเงินก็มีนะ นาฬิกาเรือนละ60 ล้านมีขายนะ ในกรุงเทพเนี่ยประจำเลยชอบจัดเนี่ยท่านนิทรรศการนาฬิกาแพงที่สุดในงาน60 ล้านครับ80 ล้านครับทั้งโลกมีแค่150เรือนเท่านั้น ไม่ใช่มีเงินซื้อได้อย่างเดียวนะ ต้องชอบด้วย ไม่ชอบจะซื้อทำไม แต่ถ้าท่านไม่ได้ชอบนาฬิกาก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องซื้อเพราะเรือนละ60 ล้าน80 ล้านก็วิ่งพอๆกับ199วิ่งเท่ากันเป๊ะ หรือเรือน63วิ่งเร็ว60 ล้านวิ่งเร็วนะนี่เห็นไหม60 ล้านวิ่งเร็วมาชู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  ยิ่งแพงยิ่งเร็วจะดูไงว่านาฬิกายิ่งแพงยิ่งเร็วจริงป่ะฮะท่านก็ใช้ไปไม่ได้ว่าปลูกไปเลยครับบ้าน7ห้องนอน7ห้องน้ำ ออกแบบเองมีบันไดต่อจากห้องนอนเราสู่ห้องนอนคนใช้เดี๋ยวไม่ต้องเดินออกข้างนอก บางบ้านในสระว่ายน้ำ3สระนะฮะลึกสระตื้นสระอีกสระไม่มีน้ำ3สระลึกคุณสร้างไว้ได้มาสำหรับคนว่ายน้ำเป็นครับและสระตื้นนะสำหรับเด็กๆครับจะได้ไม่มีอันตรายและสระไม่มีน้ำนี่สร้างไว้ได้มาสำหรับคนว่ายน้ำไม่เป็นครับ เพราะเขาอยากจะลงไปเดินเล่นในสระโอ้โหที่เยอะมากขนาดนั้นเลยก็ปล่อยเข้าไปเห็นไหมที่ปัญหาอันหนึ่งนะก็คือเรื่องเงินซึ่งเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ซึ่งไม่ได้แปลว่าได้เงินมากต้องเหลือเยอะนะฮะมันอยู่ที่ท่านได้มาแล้วท่านเก็บเท่าไหร่นี่ปัญหาชีวิตง่ายๆลูกเราก็มีสิทธิ์จะได้เจอครับอีกเรื่องหนึ่งเด็กยุคนี้ต้องระวังสองเรื่องนี้ดีครับหนึ่งเทคโนโลยี ถ้าเกิดปีนี้ยุคนี้ถ้ามีชีวิตอยู่ในยุคนี้สำหรับเด็กๆนะมันไม่ได้ยุคผม ยุคผมเวลาเปลี่ยนทีวีใครยุคผมท่านน่าจะทราบ ต้องลุกไปที่ทีวีถูกไหมฮะ แล้วก็จับเนี้ยจะเปลี่ยนช่องอ่ะมีที่จับเนี้ยแล้วบิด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 หลุดติดมือมันยังมีเลยบางรุ่น บิดจนหลวมหมดแล้ว ลูกเราเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนทีวีไงฮะนอนเคาะรีโมทก๊อกก๊อกก๊อกบางบ้านก็ไม่ต้องลุกเอาไม้กวาดที่มาตามช่องที่มันแม่นหน่อยก็แล้วกันนึกออกไหมฮะ ยุคมันเปลี่ยนไป เด็กยุคนี้ลูกเราเนี่ยจบปริญญาเปิดคอมพิวเตอร์ไม่เป็นไม่ต้องสมัครงานครับ นอนอยู่บ้านนะครับสบายกว่าครับ บางคนเปิดเป็นปิดไม่เป็นเคยเห็นไหมฮะ ปิดเท่าไหร่ก็ไม่ดับชักปลั๊กแม่งเลยหมดเรื่องหมดราวเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่น่าอยู่ได้ท่านดูเทคโนโลยีไม่ผมไม่มีสาย ผมว่าไม่มีมาหลายปีแล้วนะผมพูดตั้งแต่ไม่มีสายปัจจุบันไม่มีสายแล้ว นึกออกไหมฮะรถเดี๋ยวนี้ขับเอง เบรกเองจอดเอง แล้วก็ชนเองนะครับบอกตำรวจมันชนมันชนฉันไม่เกี่ยวฉันตั้งชนเอาไว้เรียบร้อย ขอโทษนะเดี๋ยวนี้ขนาดห้องน้ำยังเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับ ว่างๆท่านเข้ากรุงเทพเราไปทานข้าวห้างนี้หน่อยนะครับผมไม่ได้มีหุ้นเขาหรอกแต่แนะนำท่านไปทดลองดูความแปลกใหม่เดี๋ยวนี้ขอโทษนะเอาก้นไปอย่างเดียวครับที่เหลือท่านไม่ต้องทำอะไรเลยในห้องน้ำเหรอ Terminal 21 กับแฟชั่นไอแลนด์ลองไปเข้าห้องน้ำเขาดูแล้วท่านจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง ทำธุระเสร็จเรียบร้อยข้างๆมีปุ่มกดเยอะมาก ดูให้ดีอย่ากดมั่วไม่ใช่จิ้ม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 เดี๋ยวมันพุ่งขึ้นมาวุ่นวาย ถ้าดูไม่ออกดูเป็นรูปก็ได้เป็นน้ำฉีดอันนี้สายชำระ ท่านกดไปเลยครับตึ้งมันจะมีน้ำพุ่งมาจากโถส้วมข้างล่างจี้ เป็นสายเลยนะแล้วตรงโฟกัสมากใครไปตั้งไว้ว่าจี้ ผมยอมรับผมเคยไปลองแล้วจักจี้มาก บางคนมีวนช่วยด้วยอันนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนึกออกไหมมันจะมันอะไรขนาดนั้น พอชำระเป็นที่พอใจถ้ามากดดับปึ้งกดที่เดิมมันก็หายไป และดูอีกอันครับอีกอันจะเป็นรูปใบพัดอันนี้พัดลม กดปั้งพัดลมมันมีจากข้างล่าง เป่าพอมัน ปิดพัดลมเสร็จเรียบร้อยมีขวดน้ำหอมกดปั้งน้ำหอมฉีดฟิตฟิตฟิต ลุกขึ้นไปเนี่ยก้นหอมกว่าหน้าผมจะบอกให้ เดี๋ยวนี้มันถึงขนาดนี้แล้วนี่รุ่นใหม่กำลังติดตั้งครับฉีดน้ำปั้งจีดกดซ้ำอีกครั้งมีมือขึ้นมาครับอย่างนี้นึกออกไหม มันดีก็ตรงนี้แหละแต่อย่ากดบ่อยเดี๋ยวมัน error บิดเบิดจะมีปัญหาได้นึกออกไหมฮะ ยุคนี้คือยุคเทคโนโลยี บางคนออกรถป้ายแดงรถคันแรกวิ่งไปได้3สายฟ้ายูเทิร์นกลับมาด่าโชว์รูมบอกรถคุณดีอะไรนักหนาออกไปแป๊บเดียวนี่เสียแล้วนะไปแล้วครับพี่ช่วยดูหน่อยเนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ยเปิดแล้วมันดับดับติดติดดับดับติดติด ไฟเลี้ยวเปิดดับดับติดติดเอามาซ่อม ผมว่าไม่ต้องซ่อมไฟเลี้ยวนะซ่อมสมองอีนั่นนะสบายใจสุดแล้วเนี่ย ไม่น่าอยู่ได้แล้วครับโลกใบนี้ เทคโนโลยีต้องเก่งมากนะยุคต่อลูกเราเนี่ยนะที่เราผิดชอบสองภาษาต่างประเทศต้องแจ๋วครับ ใช้ AEC อยู่แล้วครับประเทศไทยมีปัญหาเยอะมากหนึ่งเราไม่ค่อยสมัครสมานสามัคคีกับเพื่อนบ้าน แล้วก็มองเขาแบบ นะต่ำกว่าเราเยอะ สองภาษาต่างประเทศเรามีปัญหามากครับ บรรดาอาเซียน10ประเทศประเทศที่ภาษาอังกฤษดีที่สุดประเทศอะไรครับ พม่าแหละฮะ เด็กปั๊มสิงคโปร์พูดได้4ภาษาครับ เด็กปั๊มระดับเด็กปั๊มหนึ่งในนั้นคือภาษาอังกฤษครับ ถ้าถามว่าขนาดเด็กปั๊มพูดได้และระดับคนทำงานหรือผู้บริหารไม่ต้องพูดเลยครับสบายมากเด็กปั๊มไทยเนี่ยพูดไทยยังไม่ชัดเลยนะผมจะบอกให้ พูดพม่าจ้อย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  แต่ก็กลับประเทศไม่มีคนเติมน้ำมันนะทำไปเล่นไปจริงไหมฮะ เราจะว่าไม่ได้ครับสิงคโปร์ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการคือเวลาพูดทางการใช้ภาษาอังกฤษ ของเราเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางเลือก คือเลือกจะพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ แล้วเราก็เลือกที่จะไม่พูดมานานแล้วด้วยครับ พอจะพูดเอาละสิปี58พูดไงก็ดีวะเนี่ยจริงไหมฮะลูกท่านต้องรับผิดชอบประเทศเราต่อครับแนะนำว่าอย่ากลัวภาษาครับภาษาอังกฤษกับภาษาไทยอะไรยากกว่าครับ ภาษาไทยยากกว่าภาษาอังกฤษตั้งเยอะบอกลูกลูกไม่ต้องไปกลัวนี่เราคุยภาษาไทยพูดไทยฟังไทยรู้เรื่องไม่ต้องกลัวภาษาอังกฤษลูกจิ๊บจ้อย ไม่ได้มานั่งหลอกกันนะฮะภาษาอังกฤษตัวอักษร26ภาษาไทยตัวอักษร44ครับ สระภาษาอังกฤษ5ตัวครับ A E I O U จบแล้ว แถม Y ฮะ ภาษาไทยมีสระกี่ตัวครับ นั่นไงพูดมาจนกระทั่งป่านนี้ยังไม่รู้เลยกี่ตัวกันแน่วะเนี่ย21รูปครับ32เสียง เยอะมาก เสียงภาษาไทยนะสามัญเอกโทตรีจัตวาเสีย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  ภาษาอังกฤษมีกี่เสียงรู้ไหมครับ ผันได้แค่3ช่องครับเดี๋ยวท่านออกไปกินก็ eat กินเสร็จแล้วก็ ate แล้วก็ eaten จบไหม หรือใครเคยเรียน eat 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 เคยเรียนไหม ทับหนูตายที่ไหนว่า eat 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 แล้วถึง3ช่องก็แปลว่ากินนะฮะ eat ก็กิน ate ก็กิน eaten ก็กินครับไม่ใช่ eat แปลว่ากิน ate แปลว่าทาน eaten แปลว่าแดกก็ไม่ใช่นะ ยังไงก็ยังกินภาษาไทยห้ามเปลี่ยนเสียงครับนี่เสื้อครับออกเสียงว่าเสือต้องไว้นั่งครับ ออกเสียงว่าเสือเข้าป่าได้เลยครับออกเสียงว่าเสือเป็นภาษาท้องถิ่นแล้วเสีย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  พูดได้เฉพาะคนไทยครับขอให้ภูมิใจไว้ ต่างประเทศพูดไม่ได้แล้วเหนื่อยกับวรรณยุกต์ไทยเป็นที่สุด แอนดรูบิกคุณไหมฮะ ฝรั่งออสเตรเลียนอยู่เมืองไทย20กว่าปีพูดไทยชัดครับ เกือบเลิกเรียนภาษาไทยไม่รู้กี่รอบเพราะวรรณยุกต์เขาไม่เข้าใจระหว่างเสื้อเสือกับเสือมันต่างกันได้ยังไง อยู่เมืองไทยพยายามเรียนภาษาไทยสั่งก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าพร้อมคอก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กจานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แม่ค้าบอกเอาเส้นเหล็กแล้วมึงจะแดกได้เหรอ วันนั้นกลับไปงอนว่าจะไม่เรียนภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ ภาษาไทยแล้วนี่ก็โทษนะฮะเสีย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 เนี่ยเพราะฝรั่งพูดไม่ได้ถ้าฝรั่งมาถามเราผมอยากได้เสียตัวครับ เราจะฟังไม่ค่อยเข้าใจเสื้อเหรอคะไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือไหมไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือเลยเหรอไม่ใช่ครับเสื้อครับ มันเอาอะไรของมันว่าเสียเสียเสีย คำบางคำฝรั่งพูดไม่ได้เลยนะครับใครขายไข่ไก่ ไม่มีสิทธิ์เลยครับอยู่ไปถามร้านดูเดี๋ยวเขาจะบอกเองนะว่าใครขายไข่ไก่ฝรั่งเดินไปถึงขอโทษนะครับไม่ทราบว่าไข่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  ไม่มีสิทธิ์เลย ไหนขอทีสิไข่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  มึงไปไข่ไกลๆเลยฟังไม่ได้รู้เรื่องเลย มาเท่ากันหมดจะไปรู้เรื่องได้ไงอะ แต่ขอโทษนะเสียงในภาษาอังกฤษซึ่งไม่มีเลยในภาษาไทยคนไทยพูดสบายครับนี่เราเก่งไงเสียงเราเยอะเสีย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 ใช่ไหม สามัญเอกโทตรีจัตวาท่านดูนะคำนี้ไม่มีเสียงในภาษาไทยครับฝรั่งเจอเราใกล้ๆทักฮัลโหล ขยับไปหน่อยเขาจะเป็นฮัลโหล แต่ถ้าไกลมากหลังห้องนะเวลาเขาทักเขาจะเป็นเสียงนี้ครับฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล สามชั้น เสียงนี้ไม่มีในภาษาไทยจริงไหมครับหรือใครเคยได้ยินสวัสดี เคยได้ยิน ฮีฮีแปลว่าอะไรอ่ะ ไม่มีใครพูดครับเห็นว่าเราเลียนแบบได้ ถามว่าทำไมทำไงเลยพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยผมว่าในห้องเนี่ยท่านรู้ภาษาอังกฤษหมดแหละ แต่สังเกตไหมเราพูดไม่ได้สักทีอ่ะเพราะอะไรไหมไม่ค่อยได้พูดถามทำไมไม่ค่อยได้พูดกลัวผิดไงตายผิดอายเขาตายสิ ผิดเป็นครูครับเชื่อผมบางคนบอกถ้าผิดเป็นครูกูเป็นอธิการไปนานแล้วเนี่ย ผิดจังเลยเนี่ยผิดทุกวันเลยเนี่ย ก็มันไม่ใช่ภาษาเราผิดแปลกไหมครับบางคนฝรั่งเดินมาถามเนี่ย how are you today how are you today แปลว่า how are you today วันนี้คุณสบายดีไหมเราตอบทันที today is Thursday วันนี้วันพฤหัส มั่นใจมากฝรั่งโอเคแล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับแทบไม่ต้องคุยอะไรกันต่อ ฝรั่งถาม can you speak English คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเรามั่นใจมาก yes you can คุณพูดได้ฝรั่งโอเคเอาไปเนาะแล้วก็แยกย้ายกันไป เห็นว่ามันผิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกตอนหนุ่มๆเนี่ยผมเคยอ่านเสื้อผ้ายี่ห้อหนึ่งครับว่ากายลาโลเช่จริงๆมันคือยี่ห้อกีลาโลช ผมอ่านสักกายลาโลเช่กลัวจะไม่ฝรั่งพอ พี่โน้ตได้เคยอ่านข้อความขึ้นในโทรศัพท์เบเกอรี่ลอยเฮ้ย ทำไมใครส่งมาว่าเบเกอรี่ลอยเบเกอรี่ลอยเบเกอรี่ลอยให้เพื่อนดูเบเกอรี่ลอยก็คือแบตเตอรี่ low แกไปอ่านเบเกอรี่ลอยมันจะลอยไปในโทรศัพท์ได้ไงไม่เข้าใจนึกออกไหม คนเรามันผิดกันได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ข้อสำคัญเนี่ยท่านต้องกล้าพูดนึกออกไหม บางคนเนี่ยจบปริญญาตรีเห็นฝรั่งมันเห็นผี ฝรั่งทัก hello good morning hello goodbye แล้วไปนู่นเลย อะไรวะ goodbye เดี๋ยวต้นฝรั่งจะคุยได้ไงอ่ะ ขอโทษนะบางคนป.6 มีแฟนฝรั่งนะคุยกันเฉยเลยครับเพราะไงกล้าไงกล้าผัวเมียกันทำไมจะคุยกันไม่ได้ถ้าไปดูพัทยาเพียบเลยครับเดินมาเป็นคู่คู่คู่สาวไทยกับฝรั่งยินหยางยินหยางยินหยาง ดำขาวดำขาวมาเชิญนึกออกไหมครับ ไปฟังใกล้ๆคุยภาษาอังกฤษนะทำไปเล่นมานะครับอยู่ๆวันนั้นนะ one car come แล้วก็ one car garden แล้ว two car เนี่ยโครมเลยแหละ ฝรั่งยังรู้เลยว่ารถชนกัน one car come รถคันหนึ่งวิ่งมา one car garden garden สวน คือรถสวนเนี่ยไม่เคยเรียนอยู่แล้ว แต่จำได้ต้นไม้เยอะๆเป็นสวนเนี่ยก็เรียกว่า garden ก็ใส่เข้าไปก่อนฝรั่งก็งงรถอะไรต้นไม้เต็มคันกูก็ไม่เข้าใจกันนี่เลยครับ แต่พอ two car โครมตื่นเต้นหน่อยเดี๋ยวนึกออกไหมฮะไม่ได้ยากอยู่ที่จะพูดไม่พูดอย่าให้ท่านฝืนๆทนหน่อยเพราะอีกหน่อยชาต่างประเทศจะมาเยอะ ฝรั่งถามเราเนี่ยอย่าไปวิ่งหนีครับพยายามตอบรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็อ่าฮะ ว้าว โอ้ยแล้วมันก็ไปมาเดี๋ยวนึกออกไหมฮะ ก็โอเคไหมสู้ได้อะสู้ได้ แต่ถ้าพูดได้พยายามพูดครับฝรั่งถาม excuse me do you want to go to the hospital อยากไป hospital คืออะไรครับ โรงพยาบาลเฮ้ยเราฟังออกเฮ้ย อยู่ๆก็ and go and go เดี๋ยวมันก็ไปหามันเองเอานึกออกไหมฮะ ประธานกรรมไม่มีมึงโกโกอย่างเดียวเลยเนี่ยนะฮะแต่เขายังดีใจมีคนมาบอกทางนึกออกไหมฮะนะภาษาอังกฤษต้องเก่งลูกเราครับผิดไม่ต้องกลัวครับแอนดรูบิ๊กมาใหม่ๆทำไมจะไม่ผิดครับ เมื่อก่อนแอนดรูบิ๊กมาประเทศไทยใหม่ๆสั่งอาหารน้องครับน้องครับผมขอไข่ม้าเยี่ยวที่นึงครับ จะกินไข่ม้าเยี่ยวคิดดูกันแล้วกัน บ่อยต้องมาสอนขอโทษครับที่นี่มีแต่ไข่เยี่ยวม้าครับเพราะม้าเยี่ยวไม่สุภาพ เขาก็ไปนั่งคิดนะระหว่างม้าเยี่ยวกับเยี่ยวม้าก็พอกันละวะนะไม่สุภาพทั้งคู่อ่ะเข้าตลาดซื้อขนมแม่ค้าครับผมขอข้าวเหนียวสังฆราชห่อนะครับ จะกินข้าวเหนียวสังฆราช แม่ค้าบอกมีแต่ข้าวเหนียวเจ้าวาดจะกินก่อนไหม วันนั้นต้องกลับไปนั่งท่องสังฆราชเจ้าวาดสังฆราชเจ้าวาดใครมาก่อนมาหลังจะได้กินได้ถูกเนอะไหมฮะ ลูกเราต้องเก่งภาษาครับไม่งั้นอยู่ยากละยุคนี้นะฮะอีกข้อหนึ่งก็คือว่าใจต้องสู้ใจต้องสู้นะคือผู้หญิงผู้ชายใครจะสู้กันฮะ หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเหรอ ผู้ชายไม่มีปากมีเสียงอะไรเขาบ้างเลยนะนั่งสงบเสงี่ยมมากผู้หญิงตัวเล็กๆอย่านึกว่าใจไม่สู้นะผู้ชายบางคนกล้ามเบ้อเร่อกลัวเข็มฉีดยานี่ใจล้วนๆครับหมอจะปักเข็มปั๊บเฮ้อ เป็นไรผมกลัวเข็มครับหมอครับเบาๆเพิ่งฉีดยาครั้งแรกครับโอ้ยกลัวนะผมมือเบาอีกแล้วหมอเตรียมสลิงพอหมอจะปักหมอก็มือสั่น ทำไมหมอมือสั่นนะผมก็เพิ่งหัดฉีดคนแรกนะครับ ไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไปนี่ออกไหม ผู้หญิงบางคนอย่าว่าแต่เข็มนะบางคนโดนผ่าโดนตัดโดนเฉือนไม่ร้องสักคำจริงไหมครับคลอดลูกเจ็บไหม เจ็บไหม ผมถามจริงมีใครคลอดลูกสบายมีไหมครับอ๋อมีลูกหลายคนครั้งหลังเริ่มรู้จังหวะเป็นไม่ได้เหรอ ไปนอนบนเตียงสบายใจจริงสบายใจจังปึ๊ดเลยขนาดนี้เลยครับเลย มันจะไหลสะดวกอะไรขนาดนั้น เห็นร้องกันโอ้ไม่ไหวแล้วเข็ดแล้วแต่มาทุกปีเนี่ยแต่ช่วงคลอดไม่สบายใจเท่าไหร่นี่หรอไหม ผู้หญิงใจสุดยอดนะเพราะฉะนั้นใจต้องสู้ลูกเราก็เหมือนกันครับเจอปัญหาเจออุปสรรคใจต้องสู้ไม่งั้นมันไม่ผ่านและข้อสำคัญนะฮะความสุขของคนไทย จริงๆผมไม่อยากให้ต้องมีการสะสมคือท่านทำธุรกิจทำงานก็โอเคแล้วอะแต่ว่าถ้าบอกว่าเราจะต้องมีมากมากมากเราจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นเนี่ยผมไม่เคยเห็นด้วย ท่านต้องมีบ้านอีกกี่หลังครับถึงจะทำให้ครอบครัวผาสุกกว่านี้นอนกันได้หลับสนิทตื่นอย่างสดใส พบกันพร้อมหน้าพร้อมตา ต้องกำไรอีกเท่าไหร่ครับถึงจะทำให้ครอบครัวรักกันมากขึ้น ไม่เกี่ยวครับมีบ้าน7ห้องนอน7ห้องน้ำนอนได้ทีละกี่ห้องครับ น่าจะทีละห้องไหมหรือจะหัวพาดนี้แขนพาดอีกห้องขาขออีกห้องไหนๆก็ปลูกแล้ว มีรถ 5-6 คันขับได้ครั้งละกี่คันครับ น่าจะครั้งละคันไหมหรือจะพ่วงมาข้างหลังทั้งนั้นรถผมทั้งนั้นคน4คันข้างหลังรถผมหมด ท่านกินข้าวมื้อละแพงๆได้มื้อละหมื่นแต่ก็เดี๋ยวก็หิวเหมือนข้าวแกงแหละครับ ขาเข้าไม่เหมือนกันขาออกคล้ายๆกันนั่นแหละครับ มนุษย์เนี่ยจริงๆความสุขเนี่ยมันไม่อยู่ไกลตัวเลยมันอยู่ข้างๆตัวเรา ก็คือคนที่เรารักผมเชื่อวันนี้ท่านมากับคนที่เรารักจริงไหมครับ จริงไหมครับลองหันไปดูซิว่ารักกันจริงหรือเปล่า บางคนไม่กล้าหันนะเขากลัวจะไม่รักนะครับ ใครยังโสดยกมือครับใครยังโสด หนึ่ง ใครไม่ยกขอโสดตลอดไปครับ โอ้พี่ไม่ต้องยกเลยผมรู้ฮะผมรู้ผู้ชายเนี่ยโสดไม่โสดดูง่ายมากฮะ ผู้หญิงเนี่ยเมื่อกี้ตอนเดินนะผู้ชายดูไงเลยไหมวิธีหัวเราะผู้ชายโสดกับแต่งงานไม่เหมือนกันครับ อ่ะดูหน้าผมนะฮะเอากล้องซียูหน่อย ถ้าโสดจะหัวเราะแบบนี้ผมก็นั่งฟังผมแล้วเขาขำนะ <laughs> เนี่ยโสดครับ แต่ถ้าแต่งงานแล้วจะหัวเราะแบบนี้ครับใครแต่งงานแล้วนะฮะ <laughs> ขำยังไม่ไกลเลยคิดดูกันแล้วกันเนี่ย ข้างหน้านี่ไปหมดแล้วผมดูเนี่ยนะไม่น่ารอดสักท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลกูไม่น่าเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแม่ แต่ความรักเนี่ยมันคือที่สุดของชีวิต ใครยังโสดผมแนะนำว่าอย่าอยู่เลยครับ ไม่เหงาเลยวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาแต่งกันทั้งประเทศเขตยอดนิยมที่แต่งกันมากที่สุดเขตอะไรครับ800กว่าคู่ครับ800กว่าคู่วันเดียวอะโอ้โหจดกันเหนื่อยเลยครับสุดยอดมาก คือถ้าท่านไปท่านก็เสียเวลาไปวันหนึ่งครับเพราะมีคนรอตั้งแต่5 ทุ่มของคืนวันที่13อ่ะ เพื่อได้จดทะเบียนวันประมาณ5 โมงเย็นของอีกวันเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อนะแต่ชื่อมันดีครับบางรัก แต่รักเป็นอารมณ์นะอย่าลืมนะมีบ้างบ้างน้อยบ้างบางวันไม่เท่ากันนะอยากจดทะเบียนในคู่อยู่กับเรานานๆแบบไม่นอกใจแนะนำจดเขตบางซื่อครับ ถ้าจดแล้วอยากมีกิ๊กก็บางซ่อน ถ้าอยากจดทะเบียนในคู่งงงงงคิดอะไรไม่ออกบางกระบือครับ อันนี้จะแน่นอนกว่า ต่างจังหวัดหลายเขตก็ฝีสุดยอดจันทบุรีเราก็มีอำเภอหนึ่งน่าจดทะเบียนครับอำเภอ ท่าใหม่อันนี้สุดยอด น่าจะอยู่กันนานครับ เชียงใหม่มีอมก๋อยอันนี้ก็ไม่เลว ที่พิจิตรมี3ที่ครับมีสากเหล็กสามง่ามและท่าล่ออันนี้ก็ดีมากนะครับนะ มาจดแล้วเนี่ยมันไม่ได้ที่จดเขตไหนอยู่กันนานอยู่ที่ว่าทำยังไงให้อยู่กันนานหลักเกณฑ์ง่ายๆถ้าคู่ใดทำชีวิตก่อนแต่งกับหลังแต่งไม่เปลี่ยนจากกันมากไม่มีปัญหากันแล้วครับจริงไหมฮะ หลังแต่งผู้หญิงผู้ชายใครเปลี่ยนมากกว่ากันครับ ผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้หญิงเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนทั้งคู่แหละซึ่งทำยากมากนะแต่ท่านจะเปลี่ยนเยอะด้วยจำได้ไหมตอนเป็นแฟนกันผู้ชายขับรถไปรับผู้หญิงไปกินข้าวขับรถมาเพลินๆขึ้นตัวนอนตุ้ม โอ้โหหัวเมียหัวแฟนติดเพดานเลยนึกออกไหม ไอ้แฟนโอ้โหโทษครับโทษครับโทษครับโอ้ผมไม่เห็นครับเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับผมไม่ได้ตั้งใจครับเจ็บไหมครับดูแลขนาดนั้น ลองลูกโตขับรถไปรับเมียนี่ครับ ขึ้นตัวนอนตุ้ม หัวเมียคอย่นอยู่ข้างบน สามีจับพระที่แกว่งอยู่หน้ารถนึกออกไหมฮะนะ ไม่ได้สนใจเลย ตอนเป็นแฟนกันจีบกันใหม่ๆยังไม่คุ้นเดินกันริมถนนอยู่ดีผู้ชายคว้ามือมับ ผู้หญิงก็ตกใจอุ้ยทำไมต้องจับมือด้วยคะเนี่ย หาเสียฐานเลยเห็นไหมโอ้ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นห่วงอยู่ริมถนนเดี๋ยวรถมันชนเอาจูงมือกันดีกว่า นึกออกไหมนึกออกไหมแต่งงานไป20กว่าปีสามีภรรยาเดินกันริมถนนภรรยาก็เดินตุ่มตะตุ่มตุยเดิน หลังๆพ่อไม่จับมือเลยนะ จับทำไมอ่ะ ไม่เป็นห่วงแล้วเหรอไม่กลัวรถชนเหรอ ถ้ากลัวรถชนหาซีดีมาให้หลังเหมือนเรื่องหมดลาเนี่ยนะครับ หลังปากก็ไม่ค่อยดีแล้วนึกออกไหมฮะ เปลี่ยนทั้งคู่แหละ ผู้หญิงเปลี่ยนไหมล่ะ ผมถามผู้หญิงทุกคนที่แต่งงานเลยในห้องนี้ครับ จำวันแรกที่ทานข้าวกับแฟนได้ไหมครับ จำได้ไหมเอาแฟนคนปัจจุบันคนล่าสุดก็ได้นึกออกไหมฮะ บางคนคิดสมัยเรียนมานานเกินไปหรือเปล่า นั่งตรงข้ามกันวันแรกเขินไหมครับ แฟนถามกินอะไรดีครับกินอะไรก็ได้ค่ะ ทานปลาไหมครับปลาก็ทานได้ค่ะ คิดว่าดูสุนัขชอบสุนัขเหรอครับสุนัขก็ทานประจำเลย <laughs> กินมั่วมากเลยวันนั้นนึกออกไหมฮะ จีบกันไปพอเริ่มดึกชักง่วงวันนั้นหาวไงจำได้ไหมแฟนเขานั่งตรงหน้า จำได้ไหมฮะ หลังแต่ง ยังอย่างนี้เห็นไหม บางคนอยู่บ้านเฮ้ มีแอบอร่อยนะ ตอนไปสาวๆจามอย่างกับแมว น่ารักอ่ะหลังๆอยู่บ้าน ตื่นทั้งบ้าน ไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครต่อไปแล้ว ผู้หญิงไม่เปลี่ยนเลยนะครับไม่น่าเชื่อ นี่ผมดูจากแม่ผมนะแม่ผมนะโหจามระเบิดเถิงเลยนะ ผู้ชายเปลี่ยนไหมครับ ชัดมากผู้ชายเช็คคำนี้จะรู้ครับคิดถึง เวลาผู้ชายจีบผู้หญิงจะมีชุดกลางชุดใหญ่ชุดเล็ก อาถามจริงผู้หญิงคนไหนเกิดมาไม่เคยได้ยินคำคิดถึงจากผู้ชายเลยมีไหม ชีวิตจะพับอับโชคอะไรขนาดนั้นน่ะ มันต้องมีเมาอะไรหลงเข้ามาบ้างหรอก แต่ผู้หญิงเนี่ยบางทีน่าเห็นใจนะบางทีจังหวะมันไม่ได้อ่ะนึกออกไหม บางทีตอนเรียนพ่อแม่ก็เรียนไปก่อนนะลูกนะเรื่องนี้ไม่ต้องคิดทำงานเสร็จปั๊บก้มหน้าก้มตาเงยอีกที40ไม่เหลือใครต่อไปแล้ว อ่านข่าวซื้อพิมพ์เห็นป้ายรถเมล์ไหนข่มขืนประจำพยายามไปยืนทุกวัน ทำไมกูปลอดภัยอยู่คนเดียวแล้วไม่น่าเชื่อนะ มันวิ่งกันชิวตีสี่ยังไม่มีใครแวะเลยไม่น่าเชื่อนึกออกไหมฮะ เสน่ห์ผู้หญิงอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะเสน่ห์ผู้หญิงอยู่ตรงรอยยิ้ม ไม่ใช่สวย บางคนชอบดูถูกตัวเองแบบว่า เป็นคนไม่สวยนะคะก็รู้ตัวแบบว่า สวยเอาไปทำไมครับจริงไหมสวยมันหน้าปกหนังสือถ้าข้างในไม่มีอะไรอ่านจะซื้อไปทำแพ้อะไรจริงไหมครับ แต่ขอโทษใครมีเมียสวยก็อย่าว่ากันนะแต่ข้อเสียของการมีภรรยาสวยเยอะมากนะนับวันเธอจะสวยน้อยลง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 การมีเมียไม่สวยมีแต่ข้อดีครับดูกี่ปีกี่ปีก็ไม่สวยเลยนึกออกไหมฮะ มันสบายใจด้วยกันทุกฝ่ายโอเคเว้ยไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยนึกออกไหมฮะ เสน่ห์ผู้หญิงไม่ใช่สวย อยู่ตรงเสียงหัวเราะและเป็นคนไม่คิดมากจุกจิกจู้จี้อะไรมากกว่า จริงป่ะอย่างเนี้ยชาวจันทร์อะไรเนี่ยหัวเราะระเบิดเถิดเทิงดีจังเลย รู้ไหมฮะตามหลักจิตวิทยาหัวเราะครั้งอายุยืนปีงทราบใช่ไหมเอิ๊กเนี่ยปีงแล้วนะผมจะบอกให้ เอิ๊กเอิ๊กนี่สองแล้วนะฮะ แต่ถ้านั่งเอิ๊กเอิ๊กเอิ๊กอยู่คนเดียวเนี่ย น่าจะเป็นปัญหาสุขภาพจิตอะไรสักอย่างนึกออกไหมฮะ แต่ท่านต้องฝึกหัวเราะเวลาเราหัวเราะไม่ออก คือตอนนี้สภาพเนี้ยเราสบายๆเรามาทำการกุศลนะแล้วมีของแถมนะก็มีทอล์กโชว์มีเดี๋ยวมีพี่โย่งมามีร้องมาฟังเพลงน้องเขาร้องก็สบายๆแต่วันที่ท่านเจอวิกฤตท่านลองหัวเราะลองหัวเราะดู คนที่สามารถหัวเราะได้ในสภาพซึ่งไม่น่าหัวเราะออกอันนี้ยอดมนุษย์ครับ ขึ้นขั้นเทพละ เหมือนตอนน้ำท่วมกรุงเทพปี54อ่ะใครน้ำท่วมแล้วดีใจมั่งครับแน่นอนครับแต่ก็มีคนสามารถอยู่กับมันได้อย่างสบายๆยายคนหนึ่งน้ำท่วมสวนกันหมดสวน นักข่าวไปสัมภาษณ์เป็นไงคุณยายไม่ว่าอะไรก็น้ำท่วมหมดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง ตาคนหนึ่งครับฟันก็ไม่ค่อยมี นะอยู่แต่บ้านยายแหละคุณตาครับเป็นไงห่อท่วมทุกปี <laughs> ปีนี้เยอะหน่อย เนี่ยบ้านอยู่แถวเนี่ยหลังคาอยู่แถวไหนยังมาไม่ก็เห็นเลยเนี่ย ขนาดไม่เห็นหลังคายังสบายใจได้ขนาดนี้ ถามกลุ้มใจน้ำลดไหมล่ะมันก็ไม่ลดถูกไหมฮะเนี่ยวิธีก็คือมองโลกในแง่ดีเคยไปกินข้าวกับเพื่อนเห็นเพื่อนตกท่อขำไหมครับ ขำไหม ขำสิมันไม่ใช่เราเนี่ย เดินเสียงดังพึบขาดำไปข้างนะ <laughs> อุ้ยมันมากเลยเพราะเพื่อนมันตกไง ลองตกเองสิจะขำออกครับป่ะ เคยเดินชนกระจกไหมครับ แล้วขำไหม ใครขำเนี่ยอยู่ได้อีกนานผมจะบอกให้ พอชนแป้งใสจังก็ไปหาทางเข้าออกไงโอ้โหเยี่ยมเลยอะ บางคนชนแป้งใสเลยนะหาไปยืนด่ากระจกเนี่ยนี่เริ่มบ้าแล้วจริงป่ะฮะนะ หัวเราะเนี่ยนะครับช่วยได้เยอะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้ชายจีบหญิงจะมีคำคิดถึงคิดถึงนะครับคิดถึงจังเลยคิดถึงจะแย่อยู่แล้วพรุ่งนี้เจอได้ไหมครับคิดถึงใจจะขาด หลังแต่ง ผมถามผู้หญิงทุกคนที่แต่งงานแล้วในห้องนี้ จำวันสุดท้ายที่แฟนพูดคำว่าคิดถึงได้ไหมครับว่าเมื่อไหร่ ปลายรัชกาลที่5อะไรประมาณนี้นะ มันนานมากเลยหลังๆไม่ได้พูดเลยสักคำเลยผมบอกพี่ๆผู้ชายนะใครแต่งงานนานๆนะพูดคำนี้ทุกวันครับ ภรรยาอยากได้ยินทั้งชีวิตแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายหยุดพูดคำนี้หลังสมรส จริงไหมครับ แนะนำว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ อยู่ที่ทำงานรบกวนโทรเซอร์ไพรส์ภรรยาผมหน่อย เพราะว่าเธออยากได้ยินครับ อย่ารู้ตัวนะสักบ่ายสองยกหูฮัลโหล แม่เหรอ พ่อคิดถึง โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้พูดเขาเลยครับพอภรรยาได้ยินปั๊บจะตอบกลับมาว่า ใครอ่ะ พ่อเองคิดถึงแม่ พ่อใครอ่ะ ก็พ่อในไงคิดถึงแม่ แม่ใครอ่ะ ก็มึงแหละวางไปก่อน ให้เขาได้ปรับตัวสักระยะนะครับ ไม่ได้พูดทุกวันจะรู้ไงใครโทรมา ขับรถจับมือแฟนใครเคยทำครับ ช่วงเป็นแฟนจำได้ไหม ขับรถเข้ากรุงเทพจากจันทร์เชื่อไหมฮะขับมือขวาจับมือซ้ายขยำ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 ตลอดทางไม่เคยปล่อยช่วงเป็นแฟนนะเพราะช่วงนั้นไม่ค่อยได้จับอะไรเลยจับได้ก็จับไว้ก่อนแล้วขยำแต่งงานใครยังขับรถจับมือภรรยาครับ ภรรยาคนไหนยังโดนจับมือเวลาขับรถบ้างยาก ผู้ชายหลังแต่งเครียดทุกคนครับขับสองมือ เพราะหลังบางคนเมียถูกตัวไม่ได้เลยนะเมียเอื้อมมาจีบเหรียญพอโดนตัวโอ้ย เดี๋ยวก็ตายนะครับเราบอกอย่าโดนเดี๋ยวโดน โอ้หลังๆโดนสะดุ้งโดนสะดุ้งเมื่อก่อนขยำเมาขยำเมา อย่าเปลี่ยนเยอะครับจะได้อยู่กันนานๆวันนี้ผมชื่นชมมากหลายท่านพาภรรยามาสุดยอดมากนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ปากกับใจไม่ตรงกัน ทราบไหมฮะ ผู้หญิงอาจจะไม่รู้ตัว สังเกตเนี่ยจะไปซื้อของกันเนี่ยแล้วก็นัดกัน ผัวเมียไปด้วยกันเสร็จแล้วก็จะชั่วโมงแล้วแม่เสร็จหรือยังเนี่ยนานแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอแล้วเสร็จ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 แล้ว ไฟเลี้ยวไฟจอดเต็มหัวเลยนึกออกไหมกว่าจะเสร็จเนี่ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ไปอ่ะ ขับรถเข้ากรุงเทพสังเกตไหมจะมีคำนี้ครับเคยได้ยินไหมสามีขับภรรยานั่งพ่อหิวน้ำไหม คำนี้แปลว่า ฉันหิว แวะได้แล้ว แต่เขาถามผ่านรหัส หิวนะแต่ไม่ได้บอกนะแต่แสดงความเป็นห่วงได้กินด้วยได้ห่วงด้วยเจอสองเด้งเลยครับ ผู้ชายเนี่ยต้องถอดรหัสให้เป็นนะหิวใช่ไหมเดี๋ยวพ่อแวะให้รู้ใจจริงเชียว คืนนี้มีรายการพิเศษฐานะรู้ใจ ผู้ชายบางคนแต่งงาน20 ปียังไม่รู้เรื่องเลยนะพ่อหิวน้ำไหมไม่หิว อีกนานโอ้โหอีกนานได้ไงกำลังหิวเลยไหนนึกออกไหมฮะเนี่ย วันนี้ผู้ชายหลายคนพาภรรยาเนี่ยผมชื่นชมนะฮะเพราะว่า ผู้ชายเนี่ยปกติไม่ค่อยได้พาเมียไปไหนนะครับ ผู้ชายจะนิยมพาเมียไปในช่วงเป็นแฟนจำได้ไหมตอนเขาจีบเราอ่ะกินข้าวต้องชวนดู